สวัสดีค่ะ ซินซินเองค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะพบกับคลิป 50 Facts about CINCIN ค่ะ ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยนะ มีอะไรเกี่ยวกับซินที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ไปฟังกันเลย ชื่อซินซินค่ะ ชื่อจริงชื่อไอรดาทวัฒน์ผ่องศรีค่ะ ซินซินแปลว่าดาวดวงใหม่ค่ะ อันนี้เป็นชื่อที่คุณปู่ตั้งให้ เป็นชื่อภาษาจีนค่ะ ก็สะกดภาษาอังกฤษเป็น CINCIN นะคะ เกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2000 ค่ะ สูง 167 ค่ะ น้ำหนักเหรอคะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ก็เรียนอยู่ที่มหาลัยมหิดลดุริยางคศิลป์ค่ะ เอก Voice ค่ะ ที่ผ่านมาเหรอคะ ก็เคยปล่อยซิงเกิลไปนะคะ แต่ก่อนทำกับวง Moonlight ก็จะมีเพลงไม่เอาแล้วนิดเดียวแล้วก็อ้อนค่ะ ก็ไปฟังกันได้นะคะ อ๋อใช่ค่ะ ก็เป็นเพลงใช่หรือเปล่านะคะ เป็นเพลงประกอบละครของเรื่อง Unlucky Ploy นะคะ ทุกคนก็ไปติดตามฟังเพลงกันได้นะคะ ใช่ค่ะ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ เคยเป็นนางเอก MV ของ Season 5 เพลงโคซองแอลมอนด้วยค่ะทุกคน อาหารที่ชอบเหรอคะที่ชอบซูชิอาหารญี่ปุ่นค่ะเพิ่งมาเริ่มชอบอาหารไทยด้วย ชอบส้มตำชอบตำซั่วอะไรอย่างนี้ค่ะ ขนมเหรอคะ เป็นคนไม่ค่อยชอบกินของหวานค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยกินค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวซินขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เพื่อถ่ายชุดต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาบอก 50 Fact กันต่อ ก็เป็นคนซุ่มซ่ามค่ะ ขี้เล่นหัวเราะดังมาก
สายฮาเลขายของ
เลี้ยงหมาค่ะ เฟยค่ะ ไปทุกที่ค่ะ คือซินทำอะไรเฟยไปทำด้วยค่ะ ซินขี้ตกใจค่ะ กลัวความมืด กลัวผี แล้วก็กลัวเสียงดังค่ะ ไม่ชอบยาดมยาหม่องแซมบักไอ้พวกนั้นนะคะตั้งแต่เด็กแล้ว ถ้าได้กินก็คือจะค่อนข้างเป็นลมค่ะ ซินไม่กินวาซาบิ ซินชอบแกล้งหมาค่ะ อ๋อซินชอบกินน้ำอัดลมค่ะ แล้วก็น้ำหวานอย่างเช่นเป๊ปซี่โค้กแล้วก็พวกเลมอนเนดอะไรเงี้ยค่ะกิน ซินเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวค่ะ ชอบฟังเพลง ฟังได้ทั้งวันค่ะ ฟังได้ตลอดเวลา ยกเว้นเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ฟังตอนนอนละ นอนไม่หลับ โอ้หนูฟังทุกแนวเลยค่ะ จริงๆนะ แต่ว่ามันจะมีบางแนวที่ไม่ฟัง เพลงของพี่ปุยเมฆและพี่RUBYTANค่ะ
เหมือนโดน
นี่ข้างในเธอมีใครอยู่ไหม เดี๋ยวคงหายดีไอซ์เกตค่ะ มีอยู่ไม่เยอะค่ะ แต่ว่า 100% นะคะ โดเรมอนค่ะ ทุกวันนี้ดูเลยค่ะ เวลากินข้าว เจนนี่ค่ะ แบ็คพิงค์อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ ร้องเพลงค่ะ คณิตแล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ อยากไป ทุกที่เลยค่ะอยากจะบินไปทั่วโลกเลยค่ะชอบไปทะเลค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบไปต่างประเทศเพราะว่าแบบได้รับอากาศหนาว จริงๆก็คุยได้ทุกเรื่องเลยนะคะยกเว้นแบบเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าจะเครียดก็เลยอยากคุยเรื่องอื่นค่ะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดเขามามีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยซินเกรดได้เท่าไหร่ซินก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้เลยยังไม่อยากรู้ชอบวันศุกร์ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นวันเสาร์หนูก็จะได้ลันลาค่ะชอบเดือน December ค่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนที่สวยงามที่สุดค่ะซินอยากกลับไปตอน13ค่ะเพราะว่าซินมีความสุขมากตอนนั้นซินไม่เครียดอะไรเลยค่ะ มีพี่น้อง4คนค่ะรวมซินด้วยซินเป็นพี่คนโตค่ะซินเป็นพี่คนโตที่ค่อนข้างโตตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะเลี้ยงให้ซินแข็งแกร่งค่ะด้วยความที่ว่าแม่เห็นว่าเราโตสุดเราก็จะต้องดูแลน้องอยากเล่นซีรีส์แต่ว่ากำลังจะได้เล่นแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้เล่น <laughs> อยากจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆสักครั้งค่ะก็ หลายๆคนก็จะคิดว่าซินจะเป็นคนที่แบบว่าแบ๊วเลยใช่ไหมคะคำว่าแบ๊วแล้วกันแต่จริงๆแล้วซินคนที่แบบชิลมากค่ะซินก็ยังไงก็ได้อะค่ะโอเคค่ะเป็นคนคิดมาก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 จริงๆค่ะคิดว่าแบบเฮ้ยคนนี้เขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่าคนนั้นเขาจะอะไรกับเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคนคิดมาก <laughs> อ๋อมันอยู่เวลาที่มันร้อนมากๆค่ะอากาศร้อนแบบร้อนแล้วก็ใส่เสื้อหนาๆแล้วก็ออกไปกลางแดดแล้วก็จะ อุ้ยจริงๆแบบจริงๆแต่ก่อนเลยนะคิดว่าเป็นคนชอบคนแบบตี๋อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอโตขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็คงจะชอบคนดีแหละค่ะแบบคนที่นิสัยดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาดูพระเอกแบบว่าเกาหลีนี่ก็ชอบตี๋ๆ ก็ล่าสุดซินเพิ่งดูเรื่อง True Beauty อ่ะซินก็กรี๊ดพระเอกแล้วซินก็ไม่รู้เขาชื่ออะไรอ่ะอ๋อ รู้แล้วคนที่เล่นเรื่อง18 Again อ่ะ ขอให้หนูได้ทำงานด้วยเถอะครับหนูอยู่บ้านจนหนูจะอืดแล้วครับ เคยคิดนะจริงๆนะอยากจะเสกให้โควิดหายฉันอยากเป็นคนนั้นแล้วทุกคนก็จะแบบมาบอกซินว่าเก่งมาก <laughs> เดี๋ยวเสก <laughs> หายเลย ทำมาม่าค่ะไข่เจียวค่ะไข่ดาวตอนเด็กๆนะคะซินไปเรียนร้องเพลงเพราะฉะนั้นซินก็เป็นสายประกวดค่ะก็เลยต้องร้องเพลงเป็นแบบว่าพวกเพลงโชว์เสียงมากๆเกินตัวค่ะพวกแบบเฟสฮิลมารายแครีพวกนั้นอะค่ะใช่แต่พอโตขึ้นมาก็เริ่มอยากร้องในสิ่งที่ตัวเองว่าเพราะแล้วก็เลยแบบว่าชอบอะค่ะร้องก็เลือกที่ตัวเองอยากร้องเลยค่ะยังไงก็นี่ก็คือ 50 facts about me นะคะ about Sin <laughs> นั่นแหละค่ะก็ใครมีคำถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเผื่อเราจะได้แบบว่าทำ Q&A กันนะคะอยากรู้อะไรก็ถามได้นะคะรอดูคลิปต่อไปของ Home Run Music นะคะแล้วฝากกด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยก็ดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย